อรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับตื่นแล้วครับวันนี้ตื่นมากับวันที่พี่เขาตัดหญ้า เสียงดังมากเลยมึงได้ยินไหมได้ยินไหมนั่นแหละครับประชุมไปด้วยแล้วตัดหญ้าไปด้วยสนุกมากเลยเมื่อเช้านี่กูประชุมไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัดคลิปด้วยความที่เมื่อวานอ่ะกูหลับปุ๋ยไปเลยใช่ไหมตั้งแต่กี่โมงวะไม่แน่ใจนั่นแหละแล้วคือกูตื่นวืบมาอีกทีนึงคือตี 5แล้วกูว่าแบบไอ้เฮียแล้วนอนต่อละกัน <laughs> ก็เลยไม่ตัดคลิปแล้วก็ลากยาวมาแล้วก็มาตัดตอนเช้าเนี่ยก็น่าจะทันนะน่าจะทัน 11 โมงไม่รู้ว่า YouTube Render มันจะนานกว่า 11 โมงหรือ 11 โมงครึ่งหรือเปล่าก็ขอโทษที่ late มานิดหน่อยด้วยนะครับวันนี้ขอไม่ประกาศแล้วกันมัน late นิดหน่อยนะแล้วก็เดี๋ยวเราตั้งใจว่าเราจะออกไปกินกาแฟ OC แต่ว่าอาจจะต้องกินข้าวเช้าสักหน่อยก็เลยคิดว่าอาจจะกินร้านป้าหรือไม่ก็ข้าวขาหมูอะไรเงี้ยตรงนี้นี่แหละนะเพราะว่าร้านข้าวขาหมูอ่ะ เพลินวันนั้นเพลินลองสั่งแกงเขียวหวานเว้ยมันแบบโซนแบบภาคเหนือโซนน้ำเงี้ยวอ่ะซึ่งกูอ่ะกินไม่ได้นี่ขนาดกูชอบกินมันแล้วนะกูยังกินไม่ได้เลยแต่ว่านั่นแหละครับก็อาจจะข้าวขาหมูอันนี้ยังพอไหวนะอาจจะว่าวันนี้อาจจะสั่งเนื้อล้วนอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวรอดูว่าจะกินอะไรนะนายก็เห็นอยู่แล้วในเฟรมถัดไปนะวันนี้ตัดคลิปก็ขอโทษที่คลิปมันสั้นด้วยอีกทีหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานแม่งนอนสบายจริงเว้ยถ้ารีวิวเมื่อวานนะคือแบบประมาณ 2-3 ทุ่มอ่ะที่ปกติคุยกับเพลินใช่ป่ะกูก็โทรคุยกับเพลินคือพอ 2-3 ทุ่มเสร็จแล้วอ่ะหลังจากนั้นอ่ะปกติอ่ะถ้ากูอยู่ที่ห้องเนี้ยกูจะมีอะไรทำเว้ยนู่นนี่นั่นจะแบบดูคลิปหรือไม่ก็แบบเล่นเกมกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วกูเสือกนอนเว้ยเพราะกูนอนอ่ะวาร์ปเลย warp ไปทีก็คือตี 5เลยกูก็ไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เลยไม่ได้ตัดคลิปนะลากยาวแต่ว่ามันนอนแซบเพราะว่าอากาศมันดีอ่ะมันนอนแซบมากอ่ะมันแบบโอ้ยสบายสบายแล้วก็วันนี้ตัวงานก็คือค่อนข้างจะโล่งๆเลยง่ายๆเลยก็คือ deploy ตัวหนึ่งไอ้ deploy ตัวที่เมื่อวานไม่ได้ deploy เพราะหลับนั่นแหละ แล้วก็อาจจะแบบมี set structure อะไรนิดหน่อยอ่ะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็เดี๋ยวไปกินข้าวกินกาแฟก่อนแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายกลับมาทำแล้วกันนะยังไงก็อรุณสวัสดิ์กันไปอย่างนี้สวัสดีจ้าครับ
ว้ามาเจอกันอีกทีกับตอนเย็นเลยนะเมื่อกี้ที่มึงเห็นใช่ไหมคือกูออกไปกินข้าวขาหมูแล้วก็กินกาแฟเสร็จกลับมานะพอ deploy งานเสร็จแล้วแม่งว่างเว้ยว่างกูก็เลยทำ challenge อันหนึ่งก็คือทำเครื่องคิดเลขจริงๆไอ้เครื่องคิดเลขนี่มันเป็นโปรเจกต์แบบ basic มากๆเลยนะแต่กูรู้สึกว่าเฮ้ย logic ที่มันใช้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเรา improve เครื่องคิดเลขให้เป็นเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์อะเชี่ยโอ้แม่งยากแม่งยากแบบเอาเรื่องเลยอะเอาเรื่องเลยตอนนี้ก็ตึงๆอยู่ขนาดแค่ทำ UI นะตอนเนี้ยคือแบบ UI ที่กูอยากได้มันสบิดแบบนิดนึงอะแต่ว่านั่นแหละก็ เรื่อยๆเลยแต่ว่าตัวงานหลักก็คือแทบไม่มีวันนี้คุยเงียบๆเคว้งๆเลยแล้วก็สั่งข้าวมันไก่มากินนะนี่ข้าวมันไก่นี้ข้าวมันไก่ต้าลีเฮงเหมือนเดิมคือเมื่อกี้เนี่ยโทรไปสั่งข้าวมันไก่ปุ๊บพอโทรไปปุ๊บก็รู้สึกไม่ได้โทรไปสั่งพูดผิดสั่งผ่านแอป Delivery แล้วเขาก็โทรกลับมาโทรมาบอกว่าเอ้ยข้าวมันไอตัวไก่ต้มอ่ะเขาเหลือน้อยผสมเป็นไก่ผสมได้ไหมเขาก็คิดเป็นไก่ผสมแต่ไม่เพิ่มค่าไม่เพิ่มค่าส่งไม่เพิ่มไม่ใช่เพิ่มค่าส่งนี่ไม่เพิ่มค่าที่มันเป็นแบบเพิ่มทำไมกูอธิบายไม่รู้เรื่อง เข้าใจไหมเพิ่มค่าข้าวอ่ะเพิ่มค่าข้าวขึ้นมาเขาไม่เพิ่มเขาก็เพราะว่าปกติไก่ข้าวมันไก่ผสมเนี่ยมันจะแพงกว่าข้าวมันไก่ต้มอย่างเดียวเนาะก็ประมาณนั้นก็เลยได้กินข้าวมันไก่ผสมแบบเยี่ยมเลยแต่ว่าสุดท้ายกูก็มาแยกอยู่ดีเพราะว่าไม่รู้สิเวลากูกินข้าวมันไก่ผสมกูหรือว่ามีใครเป็นแบบเทรวมอะกูไม่ได้เทรวมนะก็คือเหมือนแบบถ้าสมมติว่ากินข้าวมันไก่ผสมเนี่ยกูก็จะกินฝั่งไก่ทอดก่อนแล้วค่อยกินฝั่งไก่ต้มหรือมีใครแบบเทน้ำจิ้มสองอันแล้วกุกกันไหมกูไม่รู้ว่าปกติมีกินกันแบบนั้นหรือเปล่าแต่ข้าวมันไก่ผสมเนี่ยปกติกูกินแบบนี้นะแล้วก็จริงๆกูชอบไก่ต้มมากกว่าเวลากินข้าวมันไก่มันวัดได้ดีแต่ว่าไก่ทอดเนี่ยบางที่เขาก็ทอดแบบเชี่ยโหดจริงอ่ะแบบโหอร่อยอ่ะคืออร่อยพอๆกับร้านไก่ทอดอร่อยอร่อยเลยนะเว้ยบางร้านนะแต่ว่ายังไม่มีแบบข้าวมันไก่ทอดที่แบบสุดแจ่มว้าวในดวงใจหรือว่ามีวะนึกไม่ออกต้องให้เพลินช่วยนึกเพราะว่าเพลินเนี่ยไปกินกับกูเยอะแล้วก็แบบเพลินจะจำได้ว่ากูพูดอะไรไว้แต่ว่ากูไม่ค่อยจำได้นะประมาณนั้นเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนแล้วกันแล้วก็อาจจะนั่งโค้ดนู่นนี่นั่นเล่นๆหรือไม่ก็เล่นเกมกับไอหมีเพราะวันนี้พรุ่งนี้ไอหมีมันหยุดวันนี้เขาก็เลยแบบออกงานมาแล้วเขาก็ลันลาลันลาเล่นวอร์ฮามยาวๆนะโอเคไปกินข้าว
วาร์ปมาเจอกันอีกทีตอนนี้ดึกแล้วนะก็วันนี้นั่งทำไอ้ challenge เครื่องคิดเลขไปเสร็จเรียบร้อยปรบมือยอดเยี่ยมนะถือว่าไวมากๆเลยสำหรับ1วันแต่มันก็มี Copilot ช่วยนะนิดๆหน่อยๆพวกแบบเรื่อง logic อะแต่ว่าก็คือมันก็มีส่วนที่ต้อง debug พอ fix bug อะไรเงี้ยก็เคลียร์ได้เรียบร้อยนิดหน่อยนะก็ถือว่าปิดไปอีกโปรเจกต์หนึ่งเดี๋ยวช่วงนี้กูรู้สึกว่าเหมือนกูกลับมาฝึกแบบ skill อะไรเยอะแยะมากมายเพิ่มนะทั้งแบบเล่นกีตาร์ใช่ไหมวันก่อนอ่านหนังสือมีแบบเนี่ยหัดเขียนโปรแกรมใหม่ๆแต่จริงมันก็ยังอยู่ภาษาเดิมเนาะเดี๋ยวจะลองไปแบบทำแบบโปรแกรมที่แบบ framework ดีไหมนะว่าจะไปเขียน API เว้ยคือ API เนี่ยมันคือส่วนหลังบ้านที่ทำการแบบเก็บข้อมูลขึ้นมาอย่างเช่นถ้ามีข้อมูลในฐานข้อมูล API คือตัวที่เอาข้อมูลเนี่ยจากตรงนู้นมาแล้วก็ส่งให้ ตรงที่แบบจะเอาไปแสดงผลก็คือส่วนของหน้าบ้านนะ กูก็คิดอยู่ว่าอยากทำนะ คือจริงๆงานกูทำอยู่แล้ว แต่ว่ากูอยากทำ API ในทุกๆ stack เว้ย อย่างเช่น Fast API ที่กูทำได้อยู่แล้วเนาะ อยากจะลองย้อนกลับไปทำ PHP ที่เป็น Laravel อันนี้ก็เป็นอีกตัวนึงที่น่าสนใจ หรือว่าตัว Python อีกอันนึงก็เป็น Django หรือว่า API อันที่เพิ่งเรียนจบไป C Sharp ก็อาจจะอยากเขียนลองเขียน .NET ในขณะที่แบบในทุก stack ที่พูดมาเนี่ยสามารถใช้ Database เดียวกันได้เลย แต่ว่าแค่ทำวิธีการ query ที่คล้ายๆกัน แต่ว่าเปลี่ยน stack ไปซึ่งมันก็น่าจะทำให้เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วก็น่าจะเรียนรู้ได้ไวขึ้น เพราะว่ามี AI ช่วยเนาะซึ่งมันดีมากๆเลย จริงๆ ไอ้ skill พวกนี้กูรู้สึกว่าเด็กจบใหม่ทุกคนอ่ะเขามีกันหมดแล้ว <laughs> กูก็แบบมาเสริมๆนะ คือนอกจาก skill analyze แล้วก็ skill วิเคราะห์ปัญหาที่เรามีดีกว่าเด็กๆจบใหม่เนี่ยเราก็ต้องพัฒนาเก็บ skill ไอ้ที่แบบเด็กๆจบใหม่เนี่ยเพิ่มมาด้วยอ่ะเพื่อให้เราแบบว่าพัฒนาตัวเองขึ้นไป จะได้คิดอะไรบางอย่างขึ้นมาใหม่ๆอ่ะซึ่งมันดีมากๆเลยนะช่วงนี้มันเป็นช่วงฝึกอ่ะมันจะรู้สึกอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าช่วงที่ช่วงนอยอ่ะแบบทำอะไรไม่ได้กูก็จะแบบโอ้โค้ชไม่ดีเลยไม่ชอบโค้ชเลย <laughs> ก็ประมาณเนี้ยแหละมันก็วนๆอ่ะนะ loop ชีวิต จริงๆเป็นกับงานอื่นๆก็เป็นนะใช่ป่ะใครที่แบบทำงานออฟฟิศเนี่ยเราก็จะแบบมีงานแบบวันนี้ฉันชอบทำงานนี้จังเลยนะทำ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 ปุ๊บสักพักไม่ชอบงานนี้เลยไม่ชอบงานนี้เลย <laughs> น่าจะเป็นคล้ายๆกันถ้ายังไงก็ให้กำลังใจกันนะสู้ๆก็จริงๆวันนี้อยากจะจากลากันไปเท่านี้แต่ว่ามันนั่งคุยเล่นกันเรื่อยเปื่อยยาวๆเพราะว่ารู้สึกว่าวันนี้ไม่ค่อยได้คุยกันเลยตั้งแต่แบบมาอยู่ที่นี่ก็แบบคือกูไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะว่ากูก็อยู่ที่เดิมๆอะเนาะกูก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรอีกอย่างตอนเย็นฝนตกก็แบบออกไปถ่ายไม่ได้ข้างนอกก็ไปไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ไปขับรถแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้กับวันอาทิตย์เนี่ยตั้งใจว่าจะไปขับรถเก็บเงินนะเหมือนเดิมวันละ 1,500 ก็เอาให้ยอดถึง 3,000 ก็ได้สบายๆนะเดือนนี้ยังไม่กินไม่ใช้ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้เนี่ยขับแบบเก็บตังค์ได้ไวก็อาจจะไปออกกำลังกายที่ห้องเพลินเพราะว่าพรุ่งนี้ตั้งใจว่าจะไปห้องเพลินนะเนาะก็น่าจะประมาณนั้น แล้วก็หนังสือพรุ่งนี้น่าจะไม่ได้อ่านไอ้หนังสือ Think Again นี่กูอ่านไปถึงครึ่งเล่มแล้วนะปรบมืออีกทียอดเยี่ยมนี่ก็คือถือว่าอ่านเร็วไหมก็ไม่เร็วนะแต่กูรู้สึกว่ากูมีระเบียบวินัยในการอ่านค่อนข้างดีก็คือแบบมันอาจจะมีหลุดแหละแบบ week นึงอย่างเงี้ย7วันกูอาจจะแบบได้อ่านประมาณ3วันหรือ4วันแล้วแต่อาทิตย์แต่ว่า progress มันก็จะคืบหน้าไปวันละบทซึ่งดีมากๆเลยดีมากๆแต่ว่ามันดูเป็นแบบเล่าเรื่องจากประสบการณ์ที่เขาเจอบุคคลมาถ้าแบบตรงส่วนไหนที่กูรู้สึกว่ามันวนๆกูก็จะข้ามๆแล้วก็ไปเอาตรงที่มันแบบเป็นแก่นสาระไปเลยนะประมาณนั้นก็อาจจะไม่ได้อ่านทุกตัวอักษรนะแต่ว่าพยายามเก็บเกี่ยวเท่าที่ ได้มาก็ประมาณนี้แหละ ถ้าให้สรุปถึงตอนนี้กูก็รู้สึกว่ามันก็ยังพูดถึงการทบทวนนะจริงๆลึกๆเลยมันเริ่มดีฟกับการทบทวนไปเรื่อยๆเริ่มเอะใจคือแบบ เรื่องล่าสุดที่กูอ่านก็คือการเต้นรำกับศัตรูของเรานี่มันคือไม่ได้มองว่าคนอีกคนหนึ่งเป็นศัตรูแต่ให้มองคนที่เรากำลังคุยด้วยหรือเจรจาด้วยเนี่ยให้เขาเนี่ยชวนให้เขาฉุกคิดไปด้วยกันกับเราคืออย่างแรกคือมองเขาเป็นพวกเดียวกันก่อนพอเขาเป็นพวกเดียวกันเสร็จแล้วเนี่ยให้เราแบบค่อยๆคิดค่อยๆคิดทบทวนของตัวเองก่อนนะว่า logic ของตัวเองถูกต้องไหมถ้า logic ของตัวเราคิดว่าเราถูกต้องลองคุยกับเขาแล้วเปิดใจยอมรับแนวคิดเขาและแนวคิดเราร่วมไปด้วยกัน มันดีมากเลยคือแบบ อันนี้คือเนื้อหาที่ได้อ่านวันนี้ก็สรุปก็ยอดเยี่ยมนะ ถือว่าเวนเยอะแล้วหรือเปล่าเบื่อแล้วป่ะ นะยังไงก็วันนี้ไปดีกว่าขอบคุณทุกการติดตามรับชมเดี๋ยวจะเหมือนคนแก่นั่งบ่นไปเปล่าๆนะยังไงก็ Happy Birthday คนที่เกิดวันนี้มีความสุขมากๆเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีจ้าครับ